ห้องเรียนใต้ต้นกระทิง โรงเรียนบ้านทับทิมสยาม 07
ครับโรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม 07 นะครับ วันนี้มีการ อบรมโครงการทับทิมสยามเด็กดีวิถีพอเพียงนะครับ ในหัวข้อ ศิลปะบนชายแดนสูงนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ เสริมสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิตความคิดสร้างสรรค์ด้านศิลปะนะครับ สู่งานอาชีพ นะครับ ซึ่ง ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ช็อตนะครับ ศุภวัตร ทองละมุน และก็อาจารย์ต้นประมิตรดวงพลนะครับ มาให้ ความรู้ทักษะ ด้านศิลปะนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับ ขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณมากครับ
วันนี้นะครับโรงเรียนบ้านทับทิมสยาม 07 นะครับมีกิจกรรมนะครับอบรมค่ายศิลปะนะครับเด็กดีวิถีพอเพียงบ้านทับทิมสยาม 07 ครับในหัวข้อศิลปะบนชายแดนสูงนะครับโดยวันนี้นะครับได้ความร่วมมือนะครับจากอาจารย์ซ้อนนะครับศุภวัตรทองละมุนนะครับเป็นวิทยากรนะครับถ่ายทอดศิลปะนะครับฐานชาโคนะครับบนกระดาษนะครับซึ่งเป็นเทคนิคใหม่นะครับในแง่ของศิลปะนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับในปกติครับที่ใช้ดินสอใช้สีชอล์กนะครับหรือว่าสีน้ำนะครับในการวาดภาพนะครับในวันนี้จะเป็น เทคนิคครับการเรียนรู้ใหม่นะครับในการวาดภาพศิลปะนะครับโดยการใช้นะครับฐานในการวาดภาพแล้วก็ลงระบายสีโดยฐานครับเป็นฐานไม้นะครับที่เผาเองจากต้นไม้ยางพาราซึ่งมีในพื้นที่นะครับในวันนี้นะครับผมไทบ้านสาระวิถีก็ได้มีโอกาสมาเข้ามาสังเกตการณ์ครับแล้วก็เรียนรู้ศิลปะไปกับเด็กๆโรงเรียนบ้านทับทิมสยาม 07 นะครับของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับในการเรียนรู้ศิลปะวาดรูปนะครับเทคนิคฐานชาโคกับอาจารย์ซ้อนนะครับ ความสนุกสนานเทคนิคใหม่ๆนะครับที่เด็กน้อยจะได้เรียนรู้วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างคอยติดตามรับชมนะครับไปด้วยกันแบบยาวๆเลยนะครับผมจะตัดให้ชมนะครับบรรยากาศในห้องเรียนครับซึ่งในวันนี้นะครับเป็นห้องเรียนใต้ต้นกระทิงนะครับเป็นวันที่2นะครับในการเรียนเพื่อให้เด็กๆนะครับหลังจากที่ได้ เรียนรู้เรื่องของเทคนิคในการลงสีหนักเบาในการรองพื้นแล้วนะครับ วันนี้ก็มาวาดภาพจริงจากธรรมชาตินะครับที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นศิลปะบนกระดาษตามที่แต่ละคนจะมองเห็นแล้วก็สามารถนำเสนอออกมาได้ด้วยความรู้สึกด้วยความนึกคิดแล้วก็ถ่ายทอดเป็นลายเส้นจากความรู้สึกที่ออกมาให้ได้ใกล้เคียงภาพบรรยากาศจริงนะครับ เหตุการณ์เป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ไม่ เมื่อกี้ไปเขียนหน้านี้
ไหน เหลืออีกหน้าหนึ่งเขียนหรือยัง ทำท้องฟ้านะเห็นไหมเพื่อนทำท้องฟ้า สีเทาท้องฟ้า ลงอะไรกันเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ไหนอันเดิมหรือเปล่านะ
แล้ว ทำดำเสือด้วย
ห้ามลบต้นไม้ห้ามลบต้นไม้ เข้าใจไหม โอเค อย่าเพิ่ง อันนี้เบาไป
อะไรวะ นี่
นี่เราไม่เป็นต้นไม้บอก
เขาผีเสื้อด้วย
ผีเสื้อไหนผีเสื้อหรือดอกไม้
ผีเสื้อ
รอบเพื่อน
ไหน โอ้ทำไมของนี้หอมสวยกว่า
เราก็ทำใหม่ได้ เราเขียนใหม่ก็ ลบใหม่ได้
ไม่เอาขี้เกียจ นี่
ต้นไม้อยู่ต้นไม้ วิธีการ ต้นไม้นะ ไหนยังไม่เสร็จเลย
เสร็จหรือยัง
นี่
เหมือนเพื่อนไหมล่ะ เหมือนครูสอนไหมน่ะ
เอาก็เขาบอกให้ว่า ให้ อันนี้ให้เป็นต้นไม้ แล้วเขาก็ลงสีเข้มเข้าไป
ว่าไง เนี่ยฟังครูเร็ว
ให้วาดต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ดำที่สุดอยู่ข้างหน้า สมมติว่าอันนี้เป็นสีเทาใช่ไหม อีกต้นหนึ่งเนี่ยทับไปเลยยังข้างหน้าเนี่ยแล้วให้ดำที่สุด
พี่ไม่มีกระดาษอ่ะ พี่ว่ากระดาษอันนึง ให้วาดอีกต้นหนึ่ง นี่อันนี้ใครโยนมา กระดาษไม่มี อะไร บอกน้องก้าวสิน้องก้าวว่า
อีกต้นหนึ่งอยู่ข้างหน้าให้ดำที่สุด
ในกระดาษแผ่นเดิมวาดต้นไม้อีกต้นหนึ่งอยู่ด้านหน้า แต่ดำกว่าไอ้ลูกก่อน
ดำแบบดำเลยใช่ไหมครับ
ดำเหมือนใจดำเหมือนใจเธอนั่นแหละ
ปั่นมาก หวานเจี๊ยบ
เอาดำที่สุด ต้น
เอาให้ดำนะ
แรกวาดยังไงต้นที่สองอ่ะก็วาดเหมือนกันแหละ
วาดเหมือนเดิมแต่ให้ดำให้ชัดกว่าต้นแรก
ใช่พูดดำดำใช่ไหมดำดำได้
ครับ
ดำดำ
อันชัน
อุ้ยอันนี้ของใครเนี่ย
ขอเขียนหน่อยขอเขียนหน่อย อะไรขอคนนี้ ไม่ วาดดำดำไม่
เสร็จอะไรเร็วขนาดนั้น
ให้มันดำกว่านี้ยืนยันยอด
ทำให้สวย เร็ว
ยืนยันยอดไหนกันเอง
ทำให้สวยกับต้นเดิม
ไหน ทำอะไร
เป็นไรวะ
เอาทับต้นใหม่เอาทับต้นเก่าเหรอ ฮะ
วาดต้นใหม่
วาดต้นใหม่ทับต้น
อยู่ด้านหน้าต้นเก่า
วาดต้นใหม่อยู่ข้างหน้าต้นเก่าไม่ได้ให้ทับต้นเก่า ต้นสีดำต้นสีเข้มต้นไม้สีขาวที่ไหนมี
ไปแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาไอพี่ก็เหมือนกันเขียนอะไรก็ไม่รู้ เขียนอะไรไม่ถูกแล้ว ดำดำทมินเลยโอ้ยไม่ต้องดำขนาดนั้นก็ได้เอาก็บอกว่าดำดำสีเข้าสีพี่แหละถูกแล้วแหละก็จะใส่พระ
ฟังครูไม่ต้องไปฟังเพื่อนครูสั่งอะไรก็ทำตามนั้นไม่ต้องไปสนใจเพื่อนทำเลย รับผิดชอบงานตัวเอง เอาดำๆต้นข้างหน้าดำๆเลย
ต้นนั้นก็ดำเขาก็บอกให้ดำกว่า กูไม่มีพื้นที่พวกมึง
ที่ว่าพอแล้วก็พอ
ขอบใจเพื่อน
ว่าดิจะได้เสร็จ
เฮ้ยขอด้วยเฮ้ยอันนู้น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 โหนี่กระดาษทรายมา บ้านขอกระดาษทรายหน่อย เสร็จแล้ว ด้านนี้อ่อนๆเหรอ ด้านนี้อ่อน แล้ว ต้นไม้ไง อันนี้อ่อน อาจารย์ไม่ต้องระบายนี้ ด้านอ่อน ของแท้ว่ะไม่ตังค์นะ
เอออย่างนั้นแหละ
ก็นี่ไง
วันนี้เรามาทำอะไรบ้างลูก
มาระบายสีครับอ๋อ
ฮะ
มาวาดรูปครับ
วาดรูปอะไร
วาดรูปจาก
มองกล้องสิ
เอา
มองกล้องมองกล้อง
วาดรูปจาก ฐานยางพาราครับ
วาดรูปจากถ่านไม้ยางพารา
ครับ
สนุกไหมล่ะ
สนุกครับ
เราทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ดีกว่าสีน้ำไหม
ดีกว่าครับ
สีน้ำกับสีชอล์กตัวไหนชอบตัวไหนมากกว่ากันเอ้ยสีน้ำกับสีถ่าน
ชอบสีถ่านครับ
ถ่านทำไมอ่ะ
มันระบายสนุกกว่าครับ
เหรอ
ใช่ครับมัน
ง่ายกว่าไหมหรือว่ายังไงทำไมเราชอบ
ง่ายกว่าครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชัยพัฒน์ครับ
ชื่อนามสกุลเต็ม
ชื่อชัยพัฒน์แทนคำครับ
ชัยพัฒน์ แทนคำ
ครับ
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายวันเฉลิมดอกชบาครับ
วันเฉลิมดอก
ชบาครับ
ดอกชบา วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เรียนเรื่องศิลปะกับคุณครูช็อตครับ อาจารย์ช็อตครับ
อาจารย์ช็อต สนุกไหม
สนุกครับ
เรา ศิลปะวันนี้เราใช้วัสดุอะไรวาด
กระดาษแล้วก็ ฐานยางพารา แล้วก็ยางลบ กับสิ่งแวดล้อมครับ
อาจารย์สอนเรื่องอะไรบ้างวันนี้
เรื่องวาดรูปศิลปะเรื่องต้นไม้ครับ
เรื่องการใช้ถ่านอาจารย์ ซอสอนการใช้ถ่านยังไงบ้าง
สอนให้ สอน
การเกลี่ยสีการเกลี่ยถ่าน
วางมือ ค่ะ
การใช้ยางลบเป็นยังไงบ้างเราได้ทำอะไรบ้างวันนี้
ได้วาดรูป เรื่องต้นไม้ครับ
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม่ได้ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมไม่ติดเกี่ยวศิลปะครับ
มันยากเหรอ สนุกไหม
สนุกครับ
ถ้ามีเรียนอีกเรียนไหมเนี่ย
เรียนครับ
ถ้าอาจารย์สอนมาอีกจะมาเรียนไหมเนี่ย
มาครับ
สนุกเนาะ
ครับ
ดูประธานของเรา เป็นยังไงบ้าง
ใช่คนนี้คนนี้
คนไหนประธานเปลี่ยนแล้วบ่
คนนี้คนนี้
เอานึกว่าคนนี้
เปลี่ยนแล้ว หนูกำลังฝนอยู่
เป็นรองแล้วบ่
โอ้เท่ แต่ ผมเป็นเท่กว่า กระโปรงหลวมเลย
เสร็จหรือยังนี่
เสร็จแล้วครับพี่เท่เลย ไม่
อันนี้เป็นไงบ้างโอ้ทำไมสะอาดแท้เรียบร้อยแท้ ทั้งเงาทั้งปาด ยางลบ ไม่เปื้อนเลยเนาะ
อันนั้นอันชื่อเหรอ ลุงนภาไพวัน หารุ่งนภา หาคอด อันเนี้ยสวย ป5
ย้ายที่นั่งเด้อเข้าร่ม จะได้ไม่ร้อน
อัญชัน
ไป โยกเข้าร่ม
ยางลบแบบนี้ลบโคตรง่ายเลย
ลบดีๆลบให้มันมีรูปร่างเห็นไหม
บัว
ให้มันรักษารูปร่างได้
มันก็มารักไม่ได้ จะเอาอันไหนเนี่ย เนี่ยอันนั้นอะ วัดทีแล้วก็ไปรีบล้างมือก่อน
ไหน แล้วก็ไม่โชว์
ไม่โชว์
น้องกาโชว์ เรียนวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุก
สนุก เราได้ทำอะไรบ้างวันนี้
ได้วาดต้นไม้
วาดต้นไม้เราวาดได้ไหม
วาดได้
สวยไหม
สวย
ตามที่ครูสอนไหม
ตาม
ชื่ออะไรนะ
ครับผมหลชื่อนภาค่ะ
ชื่อจริง
ชื่อวิลาวันอินโบราณ
วิลาวัน
อินโบราณ
วิลาวันอินโบราณ
เราจะลบเอาเป็นสีขาวแล้วให้เหลือแค่ต้นไม้ ให้เทาๆนะ เป็นเทาๆแค่นี้
เทาก็ได้
ทีนี้ อย่าเพิ่งทำดูก่อน ทีนี้พอลบเสร็จแล้วมันไม่ค่อยสะอาดใช่ไหม ก็ใช้มือ อย่างนี้ เอาให้เป็นสีเทาก่อนโอเค ใช้ถ่านถูไป ข้างหนึ่ง
เทาไม่ใช่ดำมืดเลยเด้อ ด้านหลังว่าง
อะไรอีกว่าให้มึง เขียนชื่อกูทำไม เขียนชื่อ
กระดาษใหม่
อะไรครับ จากนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง โอ้ย จริงเหรอวะ ยังไม่เสร็จไม่เชื่อหรอก
ว่าเบาๆแล้วอย่างนี้ มันก็ติดเกินไปเพื่อนระบายอันนี้
สีเทาๆเด้อ เห็นไหม ทำเทาให้เป็นเมฆอะไร
ไม่ใช่ดำดูมันดำสี
เทา
ดำเหมือนใน
ทำไมสองคนแผ่นเดียว
อะไรนี่ทำอะไร
ของใครของมันไม่ต้องลบไม่ต้องลบของใครของมัน ทำไปเลยผิดแล้วมาถามครูไม่ต้องไปถามเพื่อน
กูเหลา นี่เห็นไหม
เราให้คม ให้แหลม
แพ็ค
นะ
มาไหมวะน้ำแพ็คน้ำ
พอแล้ว อะไรเยอะ
แล้วก็ต่อไปใช้ยางลบ เราจะลบเอาท้องฟ้า
บ้านคนเอาผลงานมาถามอ่ะ
ถอยดิเดี๋ยวกูเซียน วางสองอันเลย แต่มันไม่มีไอเหลืองต้องมาตามด้วย
ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับทั้งในช่อง YouTube นะครับไทบ้านสาระวิถีนะครับแล้วก็ช่อง Facebook นะครับไทบ้านสาระวิถีเหมือนกันนะครับแล้วก็เฟซส่วนตัวนะครับตาต้นไร่พอเพียงใต้แสงตะวันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็ช่อง TikTok นะครับไทบ้านสาระวิถีเหมือนเคยครับอย่างไรฝากกดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยขอบคุณมากครับ ใช้ของตัวเองไหมน่ะ
ใช่ เขียนข้างหลังไว้อยู่
วางเรียง
หยิบของตัวเองกลับคืนไป หยิบของตัวเองกลับคืนไป
หยิบเลย หยิบของตัวเองไปเร็วๆหยิบของตัวเอง ไปนั่งที่ไป หยิบแล้วไปนั่งที่เร็ว
หยิบของตัวเองกลับ
มาเอาของตัวเองเด้ออยู่โน่นเด็กน้อยนั่นน่ะ มาเอาของตัวเอง